สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต EA ตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ adjust ให้เข้ากับพอร์ต 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญนะ ตอนนี้นะครับ อันนี้เราทดลอง run มาแล้ว กี่วันวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตั้งแต่วันที่นี่นะครับ วันที่ 19 นะครับ 20 21 22 23เอ้ยไม่ใช่ 19 นะ 19 นะครับ แล้วก็ 20 มา 21 แล้วก็มา 24 25 นะครับ 25 24 25 นะครับ run มา 2 วันนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ กี่วันวัน 1 2 3 4 5 5 วัน 6 วัน กับวันนี้ก็กำไรไปแล้ว 25.28% นะครับ 25.28% มาดู win rate ของเขานะครับ ก็ 68% นะครับ แพ้ 32 นะ แล้วก็มาดูเป็น daily นะครับ ดูเป็น daily นี่ daily เราก็จะมีนะครับว่าวันนี้เทรดเท่าไหร่ไม้เท่าไหร่ไม้นะครับ โอกาสชนะแพ้นะครับ แล้วก็มาดูค่า duration นะครับ duration นี่ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้ๆนะ ไม่อยู่เกาะกลุ่มนะครับ ถือไม่นานนะ ถือไม่นานนะครับ ระยะเวลาการถือไม่นานเนาะ นี่ครับ ระยะการถือก็เฉลี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง 23 นาทีนะครับ ทุกๆ 3 ชั่วโมง 23 นาที ก็จะมีการปิดทำกำไรนะครับ อันนี้ 1 เดือนนะครับ ถามว่าเทรดอะไรบ้าง เราเทรดนี่ครับ เราเทรดไป 76 ครั้งแล้วนะครับ นี่คือเราเทรดทองอย่างเดียวนะ เทรดทองนะ ได้กำไรมาปุ๊บ ก็ถอนออกมานะครับ 214 เหรียญ จากเงินต้นทุน 1,000 เหรียญนะครับ ตัวนี้จะตั้งชื่อว่า MB4 นะครับ MB4 นะครับ MB4 นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูการทำงานของ MB4 นะ นี่นะครับ นี่MB4 นะ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เราก็ถอนออกไปแล้วนะ เนี่ย เราฝากวันที่ 19 นะครับ เนี่ยครับ ก็ออกหลอดแบบนี้นะ ถ้ามันถูกเทรนนี้เราก็หวดเทรนนั้นอย่างเดียวนะครับ นี่ เราก็ถอนไปนะ 214.88 ใช่ไหมครับ เนี่ย นี่นะครับ 1,000 เหรียญถอนออกมาแล้ว 214.88 นะครับ ตอนนี้ balance ก็เหลือ 1,042 ยังกำไรอีกนะครับ วันนี้ก็วันนี้หวดไปหรือยังนี่วันนี้หวดไป 11.18 เหรียญนะครับ ถ้า อันนี้ก็พออยู่ได้นะประหยัดประหยัดก็พออยู่ได้นะครับ ประมาณ11เหรียญนี่ก็ประมาณ 4 5 400 กว่าบาทนะ10let's say ว่า 12 เหรียญนะ 12 เหรียญก็ประมาณ 12 เหรียญก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ โอเคเนาะ จากเงินต้นทุน1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็ประมาณ let's say ประมาณ 38,000 39,000เนาะ38,000 39,000นะครับ เออโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจ EA ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ